ซื้อหอยจูบมาแต่ตลาดครับ เอ้ยบักหอยอั่น หอยปังหอยโข่งครับ หอยปังหอยโข่งซื้อมาสองโลครับเนี่ยนี่จะมาลวก ลวกจิ้ม ใส่น้ำ ล้างน้ำก่อนครับ นี่ซื้อมายามแลงเฮ็ดกินยามแลงครับซื้อมาแต่ตลาดแลง นี่จั่งซี้แหละครับเครื่องมันเครื่องเคียงเครื่องหยังก็ได้ นี่มาต้ม ข่า ตะไคร้ใบบักกูดซื่อๆครับ เฮ็ดกินแลง ย่างไปเห็นตลาดก็อยากมาลองเฮ็ดกินเบิ่งซื่อครับ อืมข้างหม้อเดือดแล้วครับ เอาเครื่องเคียงลง ใบบักหูดลงไป ใบบักหูด ข่าตะไคร้ เทเลยครับ คน น้ำเดือดแล้วก็ ลงไปเลยครับสูตรผมบ่มีหยังตายโตบ่มีหยังตายโตครับ ปิดหม้อไว้จักคราวก่อนครับ ยังยังยังบ่ทันได้ที ประมาณ สองนาทีเปิดเบิ่ง เอาไว้จักคราวก่อนครับของผมเนี่ยต้องสุกๆจักหน่อย บ่มี หม้อนึ่งครับเอาเอาซึ้งใหญ่ใส่เขาครับ ใส่ซึ้งใหญ่ น่าสิได้น่าสิได้ที่แล้วครับ สามสี่นาทีละ ตักใส่หม้อเลย
ถ้าปีไม่ไป
ตัก โอ้ยอันนี้น้อยโพดเว้ยเอาอันใหญ่ๆมาตักนะ เอาแนวกระชอนมาเลย เดี๋ยวผมตักซะก่อนนะครับ นี่ครับ ตักออกมาแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละครับ มีตัวน้อยน้อยๆครับ แต่ว่าเห็นกระยาด คิดอยากเลยมาลองเบิ่งตัวน้อยน้อยๆครับ เดี๋ยวไปตำแจ่วก่อนครับ
มาจะถ่ายให้
นี่ครับ พริกกระเทียม ตำพริกกระเทียมก่อนครับ เดี๋ยวเอาเกลือลงไปตำใส่น้ำครับ ให้มันละเอียดดี ไม่ต้องไปขึ้นสูงหรอก เราต้องการดูแค่ในนี้
เอาทายอยู่ด้วยเนี่ย
ปกติใส่น้ำตาลแดงครับ น้ำตาลทรายแดงบ่มี มักหวานหลายก็ใส่หลายครับ หวานน้อยก็ใส่น้อย อันนี้สูตรเจ้าของเองเหรอครับ นี่คันมีน้ำตาลทรายแดงมันสิแซ่บครับ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปี๊บ ได้ทีแล้วครับ นี่ก็ผงนัวครับ ใส่ผงนัวลงไป อยากนัวหลายก็ใส่หลายครับ น้ำกระเทียมไปจักน้อยครับ กระเทียมกับไอ้ หัวมันนี่แหละตำใส่กันโลด กระเทียมดองใส่ละ ปลาลงไปครับ เค็มหลายกับน้ำปลาหลาย ผมมักน้ำปลาแดกจักหน่อยผมก็สิใส่ปลาแดกครับ อันนี้ปลาแดกปรุงรสมาแล้วครับ เดี๋ยวครับซิมมันก่อน อืม ได้ที่แล้ว น้ำกระเทียมลงไปจักหน่อยนะครับ น้ำกระเทียมดองด้วยครับ นี่บ่จำกัดสูตร หั่นบักนาว หัวหอมหอมเปรย์ครับ หัวหอมหอมเปรย์ หั่นใส่ลงไป เพื่อความรสชาติมัน ใส่เลยหว่านลงไปเลยครับ อืม เดี๋ยวไปหาถ้วยมาใส่ก่อน อันนี้ใส่เป็นน้ำจักหน่อยก่อน เทียม ซิมก่อนครับ อืมยังพอดี พอดีพอดี น้ำจักหน่อย น้ำปลาอีกจักหน่อยก่อน พอดีแล้วแหละแต่ว่าผมเฮ็ดไว้เพื่อ เทเลยบัดนี้ นี่ครับแจ่ว แจ่วสูตรผมเองนี่แหละครับ ใส่ผักหลายก็มักผักหลายก็ใส่ไป นี่ครับ เอาผีก่อน นี่ครับ มันบักหอยมีแต่หน่วยน้อยๆ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด ลองซิมเบิ่งจักหน่วย เอา ซิมจักหน่วยก่อน นี่ครับ แซ่บบ่ลองซิมซื่อดอก อืม อืม สุดยอดครับ แซ่บ ใส่ได้ใส่ได้ ก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดนัดโลละเจ็ดสิบบาทครับ ผมซื้อมาสองโลแล้วผมเฮ็ดบ่เบิดดอกครับ ผมกินสองคนกับเมีย ครับก็ฝากกด ติดตามด้วยครับ ช่องสาลิสาพาเลาะอาจสิเฮ็ดหลาย คลิปหลายอย่าง คิดพ้ออันใดก็เฮ็ดไปครับมาลง หลายแนวครับ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ